สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ พบกันทุกๆวันนะคะ อันนี้เป็นผ้าถุงแบบถูกนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ 5 ผืน 550 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ชมพูบานเย็น น้ำเงิน น้ำตาลนะคะ สีเขียว แล้วก็สีฟ้า สี โอรสนะคะ 5 ผืน 550 นะคะ โปรพิเศษนะคะสำหรับเดือนเกิดของเจ้าของร้าน Laili shop นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล เป็นผ้าเย็บแล้วนะคะ ความกว้าง 1.2 เมตร ความยาว 2 เมตรนะคะ สีน้ำตาล หนึ่งของผ้านะคะ อันนี้เป็นด้านหลังผ้านะ ด้านหน้าของผ้านะคะ สีน้ำตาล สีฟ้านะคะ สีฟ้า สวยนะคะ ใครชอบนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์นะคะ 5 ผืน 550 บาทนะคะ อันนี้เป็นลายอีกด้านหนึ่งนะคะ บานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็น ชมพูบานเย็นนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ นี่สีชมพู ชมพูหวานเย็นนะคะ ชมพูออกโอรสนะคะ สวยทุกสีนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ 5 ผืน 550 นะคะ โปรพิเศษนะคะ บางคนก็เอาไปตัดชุดนะคะ ตัดเสื้อใส่ ตัดเป็นกางเกงใส่นอนนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ ราคาถูกนะคะ 5 ผืน 550 นะคะ โปรพิเศษนะคะ เขียวนะคะ สีเขียว เป็นเขียวใบไม้นะคะ เขียวเข้มนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ โปรพิเศษนะคะ 5 ผืน 550 บาทนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ โปรพิเศษนะคะ 5 ผืน 550 บาทนะคะ อันนี้เป็นสีส้มออกสีโอรสนะคะ ส้มโอรสนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ เป็นผ้าเย็บแล้วนะคะ ความกว้าง 1.2 เมตร ความยาว 2 เมตรนะคะ สีให้เลือกนะคะ สีน้ำตาล สี ฟ้าน้ำทะเลนะคะ สีส้มนะคะ สีฟ้าม่วงนะคะ สีเขียว เขียวนะคะ แล้วก็สีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็ชมพูโอรสนะคะ 5 ผืน 550 บาทนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ 0826451301 นะคะ 5 ผืน 550 นะคะ โปรพิเศษนะคะ Laili shop นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ